สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและกันท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ เอาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องนะครับ แทบทุกมื้อเลยบัดนี้นะครับ เอามื้อนี้กระป๋องอิหยังซักลากอยู่นี่ ชาวทุ่งมื้อสิเฮ็ดหยังนี่ว่าซั่นนะครับ เอาขวัญใจชาวทุ่งได้ไปรวบรวมกระติกนะครับ กระติกน้ำหยดนะครับ พี่น้องนะครับ ที่มันกระจัดกระจายอยู่ตามสวน เนื่องจากว่าปีที่แล้วนะครับ ได้เอากระติกน้ำหยดนะครับ ตั้งตามโคนต้นไม้ต่างๆนะครับ เพื่อให้เขาหยดน้ำลงนะครับ จะทุ่นระยะ ทุ่นเวลาในการหดน้ำนะครับ โดยใส่น้ำในกระติกนี่ แล้วก็ให้เขาหยดปอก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 ลงตามหัวนี่นะครับ มื้อนี้เก็บมาปัดฝุ่นใหม่พี่น้องนะครับ บางหัวก็ตัน โอ้โห โทษ ตดแตก <laughs> นะ มันตันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะมาฟื้นฟูบูรณะใหม่นะครับ พี่น้อง เพื่อเอาไปวางตามโคนต้นไม้เฮาบัดนี้นะครับ ว่าจะเป็นหมากม่วง หมากละมุด หรือกอข่า หรือผักขาหยังก็แล้วแต่ตามเท่าที่เฮาจะหาได้เนาะ โอ้ อ่ะ จัดการเป่าเอาขี้ฝุ่นเอาที่มันตันออกพี่น้องนะครับ เอาสูบใส่ผิดทาง <laughs> ออกทางหนึ่งไปคุ้มดันเข้าทางหนึ่งอ่ะ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ เฮาก็จะสูบใส่นี่ คือกระป๋องเฮา เฮาได้เจาะฮูแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะเอากระป๋องอันนี้เติมน้ำแล้วก็วางตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อหยังที่ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์หรือให้ปุ๋ยไปในโตนะครับ พี่น้อง อ่ะ หลังจากใส่น้ำเข้าไป เฮาก็เติมจุลินทรีย์หรือเติมปุ๋ยเข้าไปนะครับ พี่น้อง นี่ ได้พาพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ขวัญใจชาวทุ่งจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ผสมลงในนี่ละ แล้วก็ตั้งให้มันหยดป๊อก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 ไป ผู้บางท่านอาจจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ พี่น้อง ใส่เข้าไปได้ มีปุ๋ยอินทรีย์น้ำก็ใส่เข้าไปได้นะครับ มีจุลินทรีย์หลายๆตัวที่เป็นประโยชน์ ที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน ย่อยสลายปุ๋ยย่อยสลาย ปุ๋ยหมักต่างๆ เฮาก็สามารถเติมเข้าไปพี่น้องนะครับ แล้วเฮาก็จะปล่อยให้เขาหยดป้อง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  สำหรับจะหยดแฮงหยดค่อยหยดน้อยหยดหลายก็พี่น้องปรับเอาตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสาธิตเป็นตัวอย่างจักอันนะครับ ถ้าจะให้เบิ่งทุกอันทุกอันก็คงจะยาวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งเติมน้ำก่อนนะครับ เนี่ยเอาตัวมันที่เป่าแล้วนี่ละนะครับ หมุนหน้าบัวออกพี่น้อง เติมน้ำลงไปนะครับ เอาเกือบเต็มพอละนะครับ เนี่ยมันจะหยดจังซี่พี่น้องนี่ มันจะหยดจังซี่นะครับ เฮาก็ปรับเอาให้คันหยดจังซี่ก็เบิดเร็วนะครับ ปรับเอาได้เลยนะครับพี่น้อง โอ้ ปรับจังได๋ล่ะนี่ หมุนลุยๆ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งปรับก่อน ขึ้นบ่ปรับเดี๋ยวเบิดแน่นอน โอ้ ขวม คือปรับบ่ได้พี่น้อง มันมับหรือบ่ฮะนี่ ตัวปรับนะ ที่จริงจะให้มันหยดปั๊บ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 นั่นละนะครับ เดี๋ยว อ่ะ หยดประมาณนี้เนาะ นะครับ เอาไปตั้งไว้มันก็จะปั๊บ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 ไปเรื่อยๆนะครับ โดยเขาจะเติมอันนั้นใส่นี่มานี่ เติมไปจุลินทรีย์ต่างๆใส่นี่ อ่ะ ขวัญใจชาวทุ่งจะเติมปุ๋ยอินทรีย์น้ำเข้าไปนะครับพี่น้อง เติมหลายไปบัดนี้ กระป๋องนี่นะครับ ปริมาณ 5 ลิตรนะครับพี่น้อง เขาก็จะเติมลงไปประมาณจัก 1 ช้อนแกงก็ได้นะครับพี่น้อง 1 ช้อนแกง 2 ช้อนแกงได้นะครับ ถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถเติมลงไปได้ครึ่งแก้วเลยนะครับ เติมลงไปได้ครึ่งแก้วเลย เพราะว่ามันบ่ค่อยเป็นกรดนะครับ มันบ่เป็นกรดนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะเป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่มีความเป็นกรดสูง เฮาก็บ่เติมหลายเนาะ เดี๋ยวความเป็นกรดจะไปกระทบกระเทือนฮากพืชเฮานะครับ หลังจากเติมลงไปแล้วจังซี่นะครับพี่น้องนะครับ เฮาก็สามารถนำไปตั้งตามโคนต้นไม้ได้เลยนะครับ เอา ขวัญใจชาวทุ่งจะไปสาธิต เนี่ย ตั้งเหง้าบักม่วงนี่พี่น้องนี่ เอางูออกให้เบิ่ง ออกสองข้าง นี่นะครับ จะตั้งนี่ ตั้งใส่เหง้านี่ มันก็จะหยดปั๊บปั๊บ โอ้ย มันคือจ้ำขี้ดิน อ่ะ เพื่อป้องกันบ่ให้มันจ้ำดินก็ฮ้องขึ้นจักหน่อยพี่น้องนะครับ ฮ้องขึ้นจักหน่อยนะครับ ต้องการแฮงต้องการค่อยก็เลือกเอา นี่ นี่นะครับ เนี่ย ปั๊บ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  เอา มันก็จะซุ่มอยู่นี่แหละนะครับ อันนี้ขวัญใจชาวทุ่งบ่ทันได้เอาปุ๋ยเอาไอ้เฟืองกบเด้อ แต่มาตั้งสาธิตเบิ่งซื่อๆนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะหยดไปจังซี่แหละนี่ มื้อใหม่มาเฮาก็ลากสายยางโซลาร์เซลล์เฮามา คันกระป๋องใดเบิดเฮาก็สายยางจุ่มเติมได้นะครับ แล้วก็หยอดปุ๋ยใส่ได้อีก ปุ๋ยนี่ใส่ได้แทบทุกมื้อนะครับพี่น้อง ใส่ได้แทบทุกมื้อเลยนะครับ มีสังเคราะห์แสง ใส่สังเคราะห์แสง มีปุ๋ย หรือบางท่านจะมีปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเขียวๆนะพี่น้องนะครับ ปุ๋ยเขียวๆ ที่เป็นปุ๋ยเคมีนะ ปุ๋ยละลายน้ำ ก็สามารถหยอดลงใส่นี่ก็คนๆๆๆๆ เขาก็จะให้ปุ๋ยมาพร้อมกับน้ำมันนี่นะครับพี่น้องนะครับ เนี่ย ขวัญใจชาวทุ่งมีหลายกระป๋องอยู่นี่ คิดว่าหมากละมุดเฮาคิดว่าจะได้ครบอยู่เนาะนะครับ ส่วนต้นอื่นๆได้บ่ครบก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาจะใส่ จะเน้นไปที่ผลไม้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เนี่ย ได้หลายกระป๋องอยู่ คิดว่าน่าจะพอนะครับ เดี๋ยวจะทำการเช็คหัวหยดมัน มันตันขี้ไคน้ำนะครับ ถ้าเฮาเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อก็บ่น่าจะมีปัญหา อันนี้นางเอกเฮา ใส่น้ำตั้งไว้เลย อันไหลก็ไหล อันบ่ไหลก็บ่ไหล บางเทื่อน้ำสกปรกก็มีนะครับพี่น้อง มีไอ้ขี้เหงื่อ มีฝุ่น มีเศษอันเศษนี่เข้าไปตันนะครับ ต้องหมั่นเบิ่งนะครับ ถ้ามันตันถอดออกมา เนี่ย จังซี่ ขี้ไคน้ำนี่ เราก็สามารถเป่านะครับ หมุนออกนี่ หมุน หมุน หมุนหัวออกนะครับ นี่ หมุนออกนี่ก็เป่าออกเลยนี่ <laughs> บ่แตกหมดเนี่ย <laughs> สามารถเป่าออก คือมันเป่าบ่ออกก็ไม้แง่ออกได้ครับพี่น้องนะครับ อ่ะ อันนี้สามหัวบาทนะครับ ซื้อจากลาซาด้าพี่น้องนะครับ ซื้อ 30 บาทได้ 90 หัว บอกคือจะได้นี่แหละนะครับ ซื้อปีกายนี่ครับ เฮาก็หากระป๋องมาก็มาเจาะ ซุบเข้าไปจังซี่นะครับ เฮ็ดเป็นน้ำหยดได้เลยเนาะนะครับ เอา ชาวทุ่งโชว์ตัวอย่างเบิ่ง กระป๋องนี่ก็ได้คือกันพี่น้อง กระป๋องน้ำยาล้างห้องน้ำน่ะ น้ำยาถูพื้นมันเบิดแล้วก็ล้างให้สะอาดสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถใช้ได้คือกัน เจาะอะไรก็ใช้ได้คือกันนี่นะครับ ใช้ได้คือกัน นะครับ เขาก็จะหยดป้อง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 สิคือกันนี่นะครับพี่น้อง เนี่ยเขาก็จะหยดลักษณะนี้คือกันนี่นะครับ ถ้าจะให้หมุนแฮงหมุนค่อยเขาก็ปรับเอานะครับพี่น้อง นะ ส่ำนี้ก็ได้นะครับ ป๊อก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  เขาก็ใส่ปุ๋ยน้ำเข้าไปได้เลย คือจังซี่นะครับ แล้วเขาก็ไปตั้งตามโคนต้น ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยอินทรีย์ จุลินทรีย์ต่างๆ ที่พี่น้องคิดว่าเป็นประโยชน์กับพืชกับดินนั่นละนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย จะให้หมุนหยดแฮงหยดค่อยก็ปรับเอานะครับ คันบ่คร้านเติมก็ให้สีเร็วๆ จักหน่อยแหน่จังซี่ก็ได้นะครับ เนี่ยเขาจะหยดปั๊บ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 ทุกมื้อเลยนะครับพี่น้อง เป็นการให้น้ำ ให้ปุ๋ย ให้จุลินทรีย์ บำรุงดินไปในตัวนะครับ สุดยอด เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะนำไปใช้บัดนี้นะครับ แทบทุกต้นเลยเนาะ ก็เลยมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บางท่านอาจจะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋เนาะ คร้านหด คันสิซื้อสายน้ำหยด ต่อระบบน้ำหยดดีๆ บ่คือพอกระเทินแท้ ไม้บ่หลายซั่น เอาสูตรขวัญใจชาวทุ่งนี่นะครับพี่น้อง อันโดยเฉพาะหัวนี่นะครับ หัวหยดนี่นะครับ บ่กี่ร้อยบาทนะครับ ได้ตั้งหอบบักใหญ่หนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็เฮาหากระป๋องจังซี่ บางเทื่อพี่น้องมีกระป๋องกระแป๋ง มีแกลลอนฮ้างแกลลอนเฮิ่งที่สามารถบรรจุน้ำได้ก็ใส่ได้นะครับพี่น้องนะ แล้วก็เอาตะปูเจาะแล้วก็ดันซุมนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เฮาก็ปรับเอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาง่ายๆครับ ก็นำมาฝากพี่ฝากน้อง เอาคลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ เอาไปตั้งทางพุ้นมึงเนาะ เป็นจั่งใด นะ ละมุดห้องต้นพี่น้อง มันก็จะหยดป้อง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 อยู่นี่แหละนี่นะครับ อ่ะ ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ